สวัสดีครับ พบกับ iSalaryman นะครับ ช่องนี้ชวนคุณเปิดกราฟไปด้วยกันนั่งคุยกันสบายๆสไตล์ iSalaryman นะครับ พบรายการ ช่วงเช้านะครับ หุ้นเด่นเล่นต่อไหมครับ ประจำเช้าวันที่ 4 พฤศจิกายน 2021 นะครับ เช้าวันพฤหัสมาคุยกันแบบนี้ พยายามค่อยๆปรับเวลานะครับ พยายามค่อยปรับเวลา 8:45 นะครับ 8:45 โดยประมาณ ไม่รู้ <laughs> ลองดูก่อนนะครับ โอเค มาใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนตอนเช้านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอ คุยหุ้นสัก 10 ตัวนะครับ ที่ติดพวก most active นะครับ หรือทรงกราฟที่เอามาให้คุยเป็น case study ย้ำว่าไม่ได้เป็นหุ้นที่เด่นแล้ว เอาไปซื้อขายทันที โอเคป่ะ ไม่ได้เอาไปซื้อขายทันทีนะ ต้องมาดูแล้วฝึกดูนะครับว่า เอ้ยเมื่อวานมันทำท่าแบบนี้ และเช้านี้จะ เล่นท่าไหน <laughs> โอเคป่ะ นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยนะครับ อ้าวกราฟไม่ขึ้น โอเค มาดูตัวแรก เบนะครับ ธนาคารจริงๆธนาคารก็ ดูดีเกือบทุกๆตัวแหละนะครับ แล้วก็เบนี้เอามาคือประเด็นคืออยู่ๆแท่งนี้โผล่มา แท่งเขียวแรกโผล่มาครับ แล้วยังไงต่อใครเป็นแฟนคลับ <laughs> ใครเป็นแฟนคลับธนาคารกลุ่มนี้ครับ โอ้โห แช่มานะ กลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ประเด็นวันนี้ครับ จะวิ่งต่อไหม จะเล่นเหนือ 33.75 ไหมนะครับเพื่อไปที่เดิมครับ บริเวณเท่าไหร่ 34.5 อันนี้ยิงเสาทดสอบสัญญาณไปรอบนึงแล้วนะครับ แล้วไม่เคยไปถึงทันทีนะครับ รอบนี้ดูสิครับว่าจะขึ้นไปได้ไหมนะครับ หรือถ้าตลาดไม่ดีอีก ก็อาจจะนะครับ ก็อาจจะเจอแบบนี้เนี่ยครับ ขึ้นมาเขียวแล้วก็แดง ขึ้นมาเขียวแล้วก็แดง ขึ้นมาแล้วก็แดงตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้ เนี่ยฝึกสังเกตอดีตก็ได้นะครับ เนี่ย และจะแดงไหมนะครับ คือถ้าไปคือเขาจะขึ้นไปเลยอ่ะ นึกออกป่ะ คือขึ้นก็ขึ้นไปเลย หรือขึ้นนิดนึงแล้วก็แดงลงมาได้เช่นกัน แนวสุดท้ายนะครับ ขอแค่ 31.75 นะครับสำหรับเบ ตัวถัดไปนะครับ EA เอามาให้ดูเนี่ยคือเป็นลักษณะทรงกราฟที่แบบว่า ยังประคองตัวอยู่บน EMA 15 ครับ นะครับประคองตัวอยู่บน EMA 15 เห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะขึ้นจะลงก็ยังคงเลี้ยงตัวเองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นล่าสุดยังยืนเหนือ 64.5 ได้นะครับประเด็นคือยังไงฮะจะขึ้นต่อไหมนะครับพอจะขึ้นต่อเนี่ย ด่านนี้สำคัญกันนะ เห็นไหมฮะ66อีนี่66ก็ไม่ผ่านไอ้นี่66ก็ยังไม่ผ่านผ่าน66แล้วเจอเท่าไหร่ 66.75 นะครับเพราะฉะนั้นช็อตแรกขอ66ก่อนยืมข้างล่างแล้วกันนะครับดูซิว่าวันนี้66จะวิ่งไปถึงไหมนะครับหรือถ้าตลาดไม่โอเคก็จะลงมาครับเต็มที่ก็ 63.5 นะครับสุดๆจริงๆ 62.5 หลุดจากนี้จบละนะครับไม่เอา นะครับถัดไปครับ Siri เอ้ย EAP อสังหาก็ยังคงทรงๆนะครับ AP ที่หยิบมาให้ดูเนี่ยเพราะว่าอยากให้สังเกตว่าหลังจากที่มันพุ่งไป2วันนะครับ100วันพันปีนี่ <laughs> ไม่พุ่งเลย100วันพันปีนี่กว่าจะขึ้นดูดิ นะครับแล้วขึ้นมาแล้วอะขึ้นมาแล้วขึ้น2วันติดนะครับแล้วมาอยู่โซนนี้นะครับมาอยู่โซนนี้แล้วก็พักตัวบริเวณนี้ครับ 8.75 ลึกได้ถึง 8.7 นะครับบน EMA 15 นะครับ เขาพักบริเวณนี้แล้วยังคงยืนได้นะครับยืนได้บน EMA 5 ประเด็นของเราคือจะกลับขึ้นไปเล่นไหมนะครับจะกลับขึ้นไปเล่นไหมหรือจะจบรอบลงมานะครับถ้ากลับขึ้นไปเล่นก็นี่ครับผ่าน 9.05 ให้ได้ก็สวยๆครับขึ้นไป นะครับสำหรับ AP เนาะ ถัดไป IRPC หยิบมาให้ดูเพื่อให้ดูกราฟประเด็นที่ว่า ลงไปแล้วลงสุดแล้วหรือยัง ลงไปแล้วลงสุดแล้วหรือยังหลังจากที่โหสาดแท่งเขียวขึ้นมาเนี่ยและที่เมื่อวานคุยกันครับ EMA 15 กดหัวอยู่ EMA 5 ก็กดอยู่ เมื่อวานก็เลยแดงเถือกเลยมาถึง EMA 89 เลยนะครับ ลงมาถึง 4.1 นะครับแล้วก็ดีดกลับไปได้ 4.18 เดี๋ยวถ้าเกิดเห็นแท่งเทียนแบบนี้แล้วมองไม่ออกให้ลงไปรายละเอียดที่ time frame ที่เล็กลงนะครับมาดู time frame 60 นะครับจะเห็นว่าจังหวะลงเนี่ยแล้วมีเด้งกลับเว้ย นะลงไปสุด 4.1 แล้วเด้งกลับแต่ถามว่าสถานการณ์โอเคแล้วหรือยังก็ยังไม่โอเคนะครับเพราะมันลงอยู่เนี่ยครับกดหมด สิ่งที่อยากจะบอกคือเฮ้ยวันนี้เขาจะพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยฉันพร้อมจะกลับมาไหมถ้าฉันพร้อมจะกลับมาวันนี้ก็ต้องเล่นเหนือกว่า 4.22 ขึ้นมาให้ได้ โอเคป่ะต้องเล่นเหนือ 4.22 ขึ้นมาให้ได้แต่ถ้าชนแบบนี้และไม่สามารถขึ้นมาได้ก็จะลงไปต่อ 4.1 และที่สำคัญคือ E 4.1 เนี่ยจะรับอยู่ไหมนะครับตามนี้นะสำหรับ IRPC ถ้าอยากจะกลับขึ้นมาจริงควรต้องทะลุ 4.22 ขึ้นมาเหนือ 4.26 ขึ้นไปอย่างเงี้ยโอเคค่อยๆค่อยๆเพียงแค่เด้งนะครับบอกเด้งนะยังไม่กลับตัวจริงนะครับ SVT เมื่อวานมาดีนะครับ SVT แท่งแรกนะครับแท่งเขียวแรกเนี่ย นะครับ มาพักนิ่งๆ 4.75 แล้วก็เอ้ยยกมาแล้ว และวันนี้จะเล่นต่อไหมนะครับ อย่าคาดหวังอะไรมากกับตลาดช่วงนี้นะ เข้าใจตรงกันนะอย่าคาดหวังอะไรมากกับตลาดช่วงนี้ โอเคไหม เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคือถ้า ทิศทางฮะ1620ยืนไม่ได้แล้วหล่นเหมือนเมื่อวานอีก หุ้นบางตัวก็พร้อมที่จะ ถอยเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเซตวันนี้ยืนเหนือ1620ได้ก็ยังพอให้มีแรงที่จะวิ่งต่อกันนะครับ SVT ครับ เนี่ยกลับมายืนเหนือ EMA ทุกเส้นนะครับมาพักได้อยู่แถว 5.5 5.6 ประเด็นของเราคือเขาจะขึ้นไปไหม เขาจะเล่นต่อไหมนะครับเขาจะเล่นต่อไหมบริเวณนี้หรือถ้าเขาไม่เล่น หลุด 5.5 โอ้มาเจอกันก็ 5.35 นะครับอย่าหลุดไปกว่านี้นะครับสุดๆจริงๆคือ 5.25 หล่นไปหล่นตุ๊บก็กลับไปที่เดิมนะครับถ้าจะมีพัฒนาการครับต้องขึ้นต่อครับและต้องสามารถทะลุ 5.85 ได้แสดงว่ามาจริง เนาะมาจริงเพราะว่าวานนี้ก็เนี่ยครับขึ้นมาแบบ2โซนเลยนะปี๊ด มาถึง 5.85 เลยอะ นะครับสำหรับ SVT ตัวถัดไป HTECH HTECH ก็ ขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ เนี่ยแท่งเขียวแรกเลยนะครับเนี่ย โผล่มาเลยครับหลังจากที่นิ่งๆนิ่งๆแล้วเนี่ยครับพีคขึ้นมานะครับ ไปยืนเหนือ 6.45 ไม่ได้ครับยิงทดสอบไปถึง 6.5 แล้วก็ลงมา 6.4 แล้วยังไงต่อครับประเด็นคือ วันนี้จะเล่นต่อไหม แกจะเล่นต่อไหม นะครับแกจะเล่นต่อไหมช่วงเช้ายิงขึ้นไปนะครับ ได้เนี่ย แล้วก็บ่าย หล่นลงมาครับแต่ตั้งหลักได้ตั้งหลักได้แล้วก็พยายามจะกลับขึ้นไป จะเล่นต่อไหมครับทะลุ 6.45 ขึ้นไปให้ได้หรือวันนี้ไม่เล่นต่อก็ลงมาพักก็ยังอยู่แนวเดิมเนี่ยนะครับ 6.2 6.15 อยู่บริเวณนี้นะครับก็ต้องดูตอนเช้าครับเขาก็ยิงแล้วทะลุขึ้นไปเลยไหมนะครับด่านถัดไปก็เนี่ยครับทะลุ 6.5 ขึ้นไปให้ได้สำหรับ HTECH นะครับตัวถัดไป NCH สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามานะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอรีวิวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเรามาคุยหุ้นกันนะครับ คุยหุ้นของเพื่อนๆกัน NCH นะครับ ดูที่ Time Frame Day นะครับ เขียวแท่งแรกโผล่มาแล้วนะครับ หลังจากที่ลงมาต่อเนื่อง 1 2 3 4 5 6 วันติดเลยอะ ป๊าด นะครับ แล้วก็โผล่มานี่เลยครับ สวนขึ้นมา คือยังไงครับจะเล่นต่อไหมนะครับ เช้านี้นะถ้าเกิดเขามีความคึกอยากเล่นต่อก็ต้องเล่นเหนือ 1.72 ขึ้นไปครับ ต่อเนื่องตึ๊ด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 ไปดู 60 นะครับ ไปดู 60 โอ้ยแต่ยัง ว่ะ แต่ยังพอดู 60 แล้วยังโดนกดอยู่หน่อยนะครับ โดนกดอยู่หน่อย เพราะฉะนั้นต้องผ่าน 1.73 ขอขยับนิดนึงได้ไหม นะครับ ตอนนี้ครับเขาพยายามขึ้นไปเนี่ย 1.73 ยังไม่ผ่าน พอเมื่อกี้ดูเดย์แล้วแท่งเขียวนะครับ แต่พอดู 60 แล้ว ยังคาอยู่ เพราะฉะนั้นก็ยังมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ว่า อาจจะชนแล้วไม่ผ่านแล้วก็ลงมาที่เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องดูครับว่าจะมีวอลุ่มมาช่วยมาดันให้ขึ้นไปทะลุ 1.73 ได้ไหม ถ้าทะลุได้ก็อาจสวยก็ค่อยๆเดินต่อไปนะครับ แต่ถ้าวันนี้ยังตื้อๆไม่ไหวก็อาจจะลงมาได้นะ แล้ว เต็มที่ขอ เท่านี้ครับ ผมเอานี้เลยแล้วกันยกมานะครับ ประคองให้อยู่ 164 นะครับ และขึ้นไปให้ได้สำหรับ NCH ถัดไปครับ Siri ครับ Siri เขาขึ้นมา นะครับเขาขึ้นมา ลองดู Time Frame Day นะครับ เนี่ยครับแท่งเขียวมา เขียวแท่งแรกมานะครับ หลังจากขึ้นไปแล้วก็พักตัวแล้วยังยืนอยู่บน EMA 50 นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาแล้ว ประเด็นของเราคืออะไรครับ จะขึ้นไป 1.34 ได้ไหมนะครับ จะขึ้นไป 1.34 ได้ไหมสำหรับสิริ จะว่าไปผมเห็นทรงกราฟ กลุ่มอสังหาก็พยายามอยู่นะ ก็ไม่ได้แบบว่ายังเทนะครับ เหมือนยังแค่พักอยู่เนี่ย อย่างสิริว่าไปสิริก็เกี่ยวกับอะไรวะ เหรียญด้วยใช่ป่ะ มันก็ พ่วงๆกันไปนะ กับบลุกอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ไม่ใช่กับบลุก XPG นะครับ นี่ปึ๊บ นี่โค้งมาแล้ว เขาจะเล่นต่อไหม เนี่ยครับ มีพื้นที่ขึ้นไปนะครับ ไปให้ถึงสักทีฮะ 1.34 นะครับ รอบนี้จะไปจริงไหม เพราะรอบที่แล้วครับ ขึ้นมาได้แค่เท่าไหร่ 1.33 เว้ย แล้วก็ลงมา รอบนี้ครับ จะไปได้ไหม หรือจะตีโค้งกลับก็ได้นะครับ เต็มที่ขอให้ยืน 1.27 แล้วค่อยว่ากันนะ ถ้าไม่ไปนะ ถ้าไปก็ขึ้นไปเลยครับ สำหรับสิริ ถัดไปเฮงครับ เฮงที่เอามาให้ดู น่าจะกลุ่ม leasing มาใช่ไหมเมื่อวานกลุ่ม leasing เล่นเฮงก็เลยหยิบมาเล่นด้วยนะครับ ก็ถือว่าถ้าเทียบด้วยมองด้วยทรงกราฟก็โอเคครับสบายใจขึ้นที่ว่าเนี่ยครับ แนว สุดท้าย 2.76 ก็ไม่กลับขึ้นมานะครับไม่กลับไม่ได้ลงไปไม่ทำโลใหม่นะครับกลับขึ้นมาแล้วนะครับประเด็นของเฮงคือเนี่ยครับ ถ้าจะมีพัฒนาการนะครับจะเล่นต่อเลยไหม 3.1 แล้วขึ้นต่อ 3.1 แล้วขึ้นต่อ เนี่ยไหนๆมาอยู่โซนนี้แล้วครับวุ่นวายวุ่นวายโซนนี้ สามารถผ่านด่าน 2.96 มาได้แล้ว นะครับแล้วก็ไปได้สุด เท่าไหร่ 3.24 3.24 แล้วก็ลงมาพักแล้วก็วุ่นวายแล้วก็มีทิ้งไส้มาตรงนี้นะครับ จะไปต่อไหมครับเฮงนะครับถ้าไปต่อคือนี่เลย อันนี้เส้นนี้ท่านได้แต่ได้มา ตรงนี้พอดีนะครับเฮงนะครับต้องเล่นเหนือ 3.14 ขึ้นไปให้ได้ นะครับถ้าจะขึ้น 3.14 แล้วก็ขึ้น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  และ 3.24 จะผ่านไหมนะครับถ้ามีพัฒนาการนะคือเล่นต่อแต่ถ้า มาเป็นพักๆหลุด 3.06 2.98 หลุด 3 บาทก็โอ้แต่อย่าลงไปต่ำกว่า 2.96 นะครับ 2.96 แต่จริงๆแนวนี้ก็น่าสนใจอ่ะผมว่า3 บาทพอดีว่ะดูมีนัยยะมากกว่าเนี่ยครับดูมีนัยยะมากกว่าเนาะนี่ครับลงมาแตะเขามาแตะพอดีนะครับอย่าหลุด3 บาทนะครับแล้วก็ดูอีกทีว่าจะเด้งกลับไหมนะครับ แต่ที่สำคัญครับ best case อยากให้ขึ้นต่อเลยนะครับสำหรับเฮง ตัวถัดไปอีกสักตัวหนึ่ง iTel iTel อยู่ตรงนี้ครับ ร่วงลงไปดู day ก่อนนะดูภาพใหญ่ก่อน แล้วค่อยลงรายละเอียด iTel ครับคือวิ่งแนวโน้มขาขึ้นนะครับขึ้นต่อเนื่องเห็นไหมขึ้นต่อเนื่อง แล้วก็ล่าสุดครับก็ยังอยู่ EMA 50 นะ support อยู่กำลังเด้งแล้วตอนเนี้ยขึ้นมา ประเด็นคือจะเล่นต่อไหมฮะจะเล่นเหนือ 4.98 ไป 5 บาทได้ไหม โอ้ย5 บาทเหรอ 5 บาทก็มันจะ spread ราคามันจะเปลี่ยนใช่ป่ะเป็น 5.05 อ้าวลองดูฮะจะไหวไหมนะครับต้องมี volume เข้ามาช่วยนะครับถึงจะดันได้ถ้าไม่ไหวยังคาอยู่ก็ ยังอยู่ในแนวนี้ก็ยังพอไหวอ่ะนะครับ ผมว่าผมต้องปรับลงมาให้ตรงนี้ดีกว่าเนี่ย แนวเนี่ย 4.86 นะครับ 4.86 ได้ไหม เนี่ยครับ ไปดู time frame 60 time frame 60 ก็พยายามจะขึ้นนะเนี่ย แล้วก็ติด5บาทจริงๆ5บาทนี้สำคัญมากเลยนะคือขึ้นแล้วต้องคือแบบต้องแบบ volume มาเต็มแบบว่าดันทะลุขึ้นไปเลยถ้าคานิดๆหน่อยๆนี้ก็จะลำบากเพราะฉะนั้น ITEL ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละครับ5บาทจะทะลุได้ไหม ถ้าไม่ได้นี่ก็ร่วงลงมาต่อนะครับ โอเคจบไป10ตัวลองดูครับเป็นการเอาหุ้นมาให้ดูให้มีความ หลากหลายในแต่ละทรงกราฟนะครับโดยที่มันมีความเด่นตรงที่ว่าว่ะเมื่อวานมันแท่งเขียวนะครับและส่วน IRPC นี่เอามาให้ดูเพราะให้เห็นว่า ว่ะลงมาลึกแล้วจะเด้งเด้งแล้วยังไงต่อนะครับ โอเคไหม อ๋อมา ติดล้อเหรอฮะ เดี๋ยวหุ้นเพื่อนๆผมจะคุยให้เพิ่มเติมเลยนะครับผม นะคุยกันอีกสัก5นาที อ่ะติดล้อ ลองดูติดล้อซิเป็นไง ติดล้อนี้เส้นแดงคืออะไรครับ อีเส้นนี้ คือราคา IPO นะ คือราคา IPO ที่เราขีดกันมานานมากนะครับมันหลุดไปแล้วอะนะครับจนล่าสุดคืออะไรครับ ขึ้นมาได้ นะครับขึ้นมาได้ เมื่อวานแท่งเขียวใช่ไหม แต่ก็ติด 37.75 นะครับด่านนี้ก็สำคัญเหมือนกันแล้วเขาก็ลงมาโอ้ย เกือบจะมาถึงราคาเหมือน ราคาเดิมอ่ะ 36.5 นะครับเพราะฉะนั้นติดล้อครับวันนี้ครับถ้าเป็นไปได้ครับ 36.75 เนี่ยต้องกลับขึ้นไปและทะลุ 37.5 ทะลุ 38 ให้ได้อ่ะ ต้องทะลุ 38 ให้ได้อ่ะนะครับถ้าไม่ได้นะแล้วล่วงนะหลุด 36.5 อีกนะ มาเจอกันที่เดิมนะครับ สุดๆผมขอให้แค่ตรงนี้พอ 35.5 เอ้ย 3575 นะครับเพื่อจะได้แบบว่า ประคองตัวอยู่บน EMA 15 ได้ เนี่ยสมมุติไม่ไปนะสมมุติไม่ไปนะอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆขึ้นก็ยังพอไหว นะครับโอ้ยขึ้นไป ไม่ถึง38แล้วก็ลงมานะครับแรงยังไม่พอ ความแรงยังไม่พอครับมา drop ลงช่วงบ่ายเนาะ สำหรับติดล้อนะครับ ดูอีกสักหน่อยยังมีเวลา SNNP SNNP สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามานี่เป็นรายการตอนเช้านะครับหุ้นเด่นเล่นต่อไหม เอามาให้ฝึกดูกราฟกันเช้าๆนะครับสัก10ตัว ไม่จำเป็นต้องซื้อนะและตลาดช่วงนี้ไม่ดีก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ SNNP ไม่โอเลยอ่ะ ไม่โอเลยนะจริงๆ เนี่ยครับกลับมาที่เดิมเลยเฮ้ยเดี๋ยว กลับมาฐานเดิมเลย โอ้ย ไม่ได้ดูตั้งนาน โอ้ย 10.3 เหรอ นี่ราคา IPO นะครับ 9.2 นะครับ ราคา IPO 9.2 นะครับถ้าหลุดมาจากนี้ อุ้ยงานเข้านะครับ ถามว่า SNP อ้าวแล้ว เราจะไปขายทิ้งตั้งแต่ตรงไหนตัดขาดทุนตัดจบตรงไหนดีเส้นนี้ครับ ตรงนี้ไม่เริ่มไม่สวยตรงหลังจากที่หลุดแล้วครับเนี่ยครับแท่งนี้เลยครับ12 บาท ไม่ไหวแล้วอำลาวงการแล้วนะครับเซ็งแล้วฮะตอนนั้นเสียดายนะครับวันนั้นตอนนั้นเรายังลุ้นกันอยู่ว่าเนี่ยจะต้องเด้งขึ้นแต่พอไม่เด้งคือผิดทางก็ต้องออกนะครับเนี่ยครับกลายเป็น ไหลลงมาเลยนะครับสำหรับ SNNP นะครับ ไปดู BGC BGC ETC BGC ก่อน BGC Sideway นะครับ แล้วก็แท่งแดงแบบนี้โอ้ยเสียวนะครับถ้าวันนี้ไม่เด้งกลับลงต่อก็เจอกันอีกทีก็ 10.4 เนี่ยครับ ช่วยกลับขึ้นมายืน 10.8 จะสวยนะครับดู 60 ซิเป็นไง โอ้ย ไม่ค่อยดีแล้วนะครับไม่ค่อยดีแล้วต้องงัดกลับถ้าไหลลงต่อก็โอ้ย 10.6 หรือ 10.6 งานเข้านะครับเจอกันทีก็ 10.3 นะครับ ดู ETC ครับ ETC ก็โอ้โห Time Frame Time Frame Day ก่อนเมื่อกี้ Day เนี่ยครับ พยายามจะขึ้นโอเคอยู่นะครับตรงนี้ขึ้นแต่ 2.96 2.96 ไม่ผ่าน พอไม่ผ่านโอ้แดง3วันติดเลย ตรงนี้สุ่มเสี่ยงมากครับต้องกลับขึ้นไปให้ได้นะครับ ถ้ากลับขึ้นไปไม่ได้นี่ลงมาเจอกันที 2.54 ถ้าไม่เด้งนี่หลุดโอ้ก็ต้องหนีแล้วนะครับแต่ประเด็นคือ ถ้ามาแนวนี้ครับ แท่งนี้ฟื้นแต่ แท่งนี้ล่าสุดหลุดก็ต้อง stop ออกแล้วแหละเนี่ยนะครับต้อง stop ออกแล้วถ้าวันนี้ตอนเช้าลงต่อก็ต้องหนีก่อนแหละนะครับสำหรับ ETC นะครับ ให้ดีถ้าให้ดีนะช่วงตรงนี้นะ น่าจะ เด้งได้นะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่เด้งแล้วลงมานี่ ไม่สวยอ่ะกลัวลงมากกว่านะครับสำหรับ ETC นะครับ อ๋อ SVT ไปแล้วครับ ปึ๊บสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวดูอีกสักตัว2ตัวเนาะ นะฮะ อะไรนะ AS AS กับ SE AS ไม่ O อ่ะนะครับโอ้ย งานเข้า แต่อย่างน้อย AS ก็ทำภารกิจสำเร็จนะเอาจริงๆเนี่ยครับกลับขึ้นมาแล้วเกือบฮะ 21.8 ได้แค่ 21.4 แล้วก็ลงมา AS เหลือตรงนี้ครับ แนวนี้ครับ18จะกลับตัวขึ้นไหมนะครับ ก๊อกสุดท้ายผมขอแค่ 17.8 นะหลุดจากนี้โอ้โหมาเจอนี่มันก็จะลึกไปหน่อย 16.4 ฮะ แต่ถ้าหลุด 16.4 นี่ต้องจบทุกกรณีนะครับมันหลุดละเดี๋ยวมันจะไหลลงมานะครับ EMA 50 ยังพอไหวเพราะว่าใน Time Frame Day เนี่ยเขายังลงมาแล้วประคองตัวและเด้งกลับได้เพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นแนวนี้อีกทีครับ โอเคป่ะ ทำไมมันเส้นมันขาวๆอะ แนวเนี้ยนะครับ ปึ๊บพอดีเลยถ้าเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเส้นเยอะเดี๋ยวงงเอาออกนี่ตรงนี้ อันนี้ขึ้นมาแล้วเด้ง แล้วลงเนี่ยพอดีเป๊ก EMA 50 เลย 17.8 ด่านสุดท้าย ต้องเด้งนะครับภารกิจคือต้องเด้งเพราะที่ผ่านมาเขาลงมาแล้วเด้งตลอด support ตลอดนะครับสำหรับ AS K SE SE โอ้โห ยังไม่ฟื้นดีก็พยายามอยู่นะผมไปดู time frame 60 ก่อน นะครับ คือโดนแท่งนี้ไปแล้วเนาะกลับขึ้นมาเนี่ยไม่ผ่าน 1.82 ไม่ผ่านลงมาเอาซวยแล้ว ซวยว่ะ EMA 5 กดเลยฮะเนี่ย EMA 5 เนี่ย E เนี่ย แสดงว่ามันบ่งบอกว่าโอ้โหอยากลงเต็มที่มากกว่าที่อยากขึ้นอ่ะ นะครับเนี่ยครับ แย่แล้วนะครับมีโอกาสก็โอ้ยไปเจอกันอีที่จะอย่างลึกหรอ นะครับมันเนี่ยเป็น step ตรงนี้ครับตอนนี้อยู่แนวนี้นะ 1.65 นะครับ อีกทีนึงก็ไหลลงมาได้นะครับเนี่ยครับไหลลงมาได้ครับถึงเท่าไหร่ครับ โอ้ยก็ 1.4 1.46 เลยนะ หลุดจากตรงนี้ฮะ 1.73 ใครยังไม่ได้ stop ก็ต้อง stop ออกนะครับถ้าวันนี้ไหลต่อก็ต้อง stop ออกนะครับเดี๋ยวมันจะลึกไปกว่านี้นะครับสำหรับ SE เนาะนะครับ Floyd FYO FL F L O Y D เป็นไงบ้างตอนนี้ ปึ๊บ โอ้ ไม่โอแล้วครับหลุดจาก 1.82 ก็ต้อง ถอยทับแล้ว แล้วก็ยื่นอุทธรณ์สุดๆนะครับมาแนวโลบริเวณนี้ครับ 1.72 หลุด 1.2 ก็ต้องหนีเช่นกันครับเพราะฉะนั้นวันนี้อ่ะ ลุ้นเด้งอีกสักรอบหนึ่งว่าแนวนี้จะเด้งขึ้นได้ไหมนะครับเด้งขึ้นได้ไหมและถ้าเกิดจะให้แบบกลับขึ้นไปแบบสวยๆนะกลับขึ้นไปสวยๆคุณต้องแบบโอ้โหต้องเนี่ยต้องผ่าน 1.9 1.94 ขึ้นไปให้ได้มันถึงจะพลิกกลับไปแต่ถ้าแบบนี้ไม่ได้แล้ว ไซด์เวย์แล้วเตี้ยลงเตี้ยลงก็ เหมือนยื้อเวลาครับแล้วก็ลงนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้เหนือให้เห็นก่อนว่าเหนือ 1.83 ให้ได้ นะครับให้เหนือ 1.83 ให้ได้แล้วก็ค่อยลุ้นอีก step หนึ่งนะครับแต่ถ้าวันนี้หลุดก็จบเลยเหมือนกันนะครับ อ่ะ นะน่าจะ ประมาณนี้ครับ ตั้งใจไว้ประมาณสัก20นาทีเนาะอันนี้26นาทีแล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรายการใหม่นะครับหุ้นเด่นเล่นต่อไหมจะเอาหุ้น นะครับที่ เด่นของเมื่อวานนะครับเด่นในรูปแบบต่างๆเอามาดูกันนะครับมาสังเกตกันว่า ถ้าทรงกราฟแบบนี้วันนี้มันจะเล่นต่อไหมวะนะครับเล่นต่อแล้วจะไปทางไหน best case เป็นยังไง worst case เป็นอย่างไรนะครับพยายามอยากให้เพื่อนๆฝึกดูกราฟไม่ใช่แบบว่าคุณได้หุ้นเด็ดมาจากที่ไหนก็ตามแล้วคุณไปซื้อทันทีงานเข้านะครับพยายามฝึกดูว่าว่ะมันขึ้นได้ประมาณไหนแล้วถ้ามันลงอ่ะจะลงตรงไหนแล้วตรงไหนเราต้อง stop ย้ำเหมือนเดิมนะครับพยายามฝึก ขายให้เป็นนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube iSalaryman ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ isalaryman isalaryman นะครับแล้วก็ Facebook กด follow ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเพราะว่า Facebook นะครับ 160,000 แล้ว นะครับ 160,000 แล้วขอบคุณทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณที่ สนับสนุนช่องนะครับทั้งช่องทาง Facebook นะครับ มีปุ่มข้างล่าง Supporter สามารถสมัครนะครับ สนับสนุนได้ แล้วก็ช่องทาง YouTube กดปุ่มจอยสามารถสนับสนุนได้ ก็จะทำให้มีทำรายการแบบนี้คุยทั้งเช้าทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับ แล้วก็มีคลิปส่งให้เพื่อนๆด้วยนะครับ โอเคสำหรับนี้ขอบคุณครับ แล้วเจอกันกับเที่ยง ตอนเที่ยง 45 กับหุ้นบ่ายนี้พี่ว่าไง โอเคครับ ขอบคุณครับ